วันนี้มาดูวิธีการพับช้อนพันช้อนกันดีกว่านะคะอันดับแรกไปหาผ้าเช็ดปากมา อันนี้ซื้อจากแมคโคร ยี่ห้อแอโลขนาดเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ ลองดูไซส์กับตัวช้อนไปนะคะ ช้อนวางตรงมุมปลายผ้านี้นะคะ ให้ได้ประมาณครึ่งช้อน เสร็จแล้วก็วางส้อมทับลงไป จากนั้น มุมปลายผ้าอีกข้างหนึ่งพับขึ้นมาประมาณกึ่งกลางช้อนแบบนี้นะคะ เอาอีกด้านหนึ่งตลบกลับมา จริงซ้ายขวาไม่ได้มีผลแล้วแต่ความถนัดนะคะ จะเริ่มพับจากซ้ายหรือพับจากขวาไปแล้วแต่ไม่เป็นไร แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ คว่ำลง การเก็บปลายผ้า นะ ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเค ชึบ นี่ถ้าทำสองมือน่าจะสวยกว่านี้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ออกงานได้แล้ว